หลายคนเนี่ยบอกว่า ทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะ
ทอดยังไงอะจ๊ะ
ทอดในหม้อ เอาหม้อมาแล้วมันไม่ติดกระทะมันจะไปติดหม้อแทน
ศึกเชฟสะท้านทุ่ง
เชฟครับ
ครับ
แต่ต้องชื่นชมแม่ครัวไทยของเรานะ
โอ้โหเก่ง
ด้วยศาสตร์ของการตวงวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีเขาไม่ต้องมีถ้วยตวงไม่ต้องมีอะไรวัดเลย
พูดแล้วคอแห้ง
อะไรอะ
ของดีแม่กลองจ้ะ
อะไรครับพี่
น้องตัว
น้ำมะนาวดองจ้ะ
มะนาวดอง
น้ำมะนาวแล้วนะ
จ้ะแก้คอแห้งจ้ะ
ดีไหมอะ
อร่อยอร่อยนี่เราไม่เคย กินมา
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
แม่อย่ามัวแต่จิบน้ำมะนาวดองเพลินจนชื่นใจชุ่มคอจนลืมทั้งสองทีมที่แข่งขันกันอยู่นะเดี๋ยวเขาจะทำเสร็จก่อนไม่รู้ด้วยนะ <laughs> เจอของดีเป็นไม่ได้เลยอุ้ย
มาแล้วมาแล้วโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอย่าเข้าไป ตรงกลางมาเกินอย่าเข้าไป
เขาดูรายการเรานะเขาจะรู้ทันทีเลยเพราะว่าเขาจะพูดเสมอว่าไงว่าถ้าดูรายการนี้
ว่า
เวลาทอดของต้องทอดสองรอบ เขารู้เลยอ่ะ
ให้มันกรอบไง
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนรู้หมดแหละครับเพราะว่าเขาจำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆได้ว่าปลาเนี่ยเขาต้องทอดสองรอบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนรู้นะ
หลายคนเนี่ยบอกว่า ทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะ
ทอดยังไงอะจ๊ะ
ทอดในหม้อ เอาหม้อมาแล้วมันไม่ติดกระทะมันจะไปติดหม้อแทน
วันนี้
สนุกแน่
สนุกแน่แน่
สนุกแน่สนุกแน่
ๆนะกรรมการได้ปวดหัวกันแน่ๆผมว่าแล้วถ้ารสชาติดีด้วยนะ
ไม่ปวดครับ ไม่ปวดครับ
ทำไมอะ
เพราะผมที่ผมดูอยู่มีข้อผิดพลาดอยู่ครับ
เอาเหรอโอเคถ้าอย่างนั้นก็ซอสข่านี่ต้องนำด้วยรสชาติอะไรฮะ
ครับผม
เปรี้ยวเค็มค่ะ
เปรี้ยวเค็มแล้วหวานมีไหม
มีค่ะ
มีมาหน่อยนึงนะตัดออกมาหน่อยนึงนะ
หวานจากกะทิ
ครับก็จะเป็นเปรี้ยวและเค็มนะครับ
ไปดูฝั่งนู้นดีกว่าฮะ
แต่เราชอบความละเมียดของเขานะฮะ
วันนี้แหละวันนี้แหละ
คือ เขากรองไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะนี่เขากรองเอาไว้เอาแต่รสชาติเอาแต่กลิ่น
ฮะ โอ้ พี่ กุ้งแล้วกุ้งลงแล้วกุ้งลงแล้ว
โอ้ยเล่น กุ้งตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ของเราต้อง สุดยอด
โหแม่
โอ้
อย่างนี้กินทิ้งกินขว้างกันไม่ได้นะ
ระวังนะแม่ระวังมันจะแข็งไปเด้อ
เขาจะเอาน้ำยำไปให้เราราดหรือเราเขาจะราดลงไปเลยอันเนี้ย ผมยังต้องดู แล้วถ้าราดลงไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเซ็งนะ
มันจะเซ็งไหมแล้วที่ผมวิเคราะห์เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่า ลวกกุ้งแข็งเกินไป
ใช่
หรือว่าปลาทอดแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันแห้งเกินไปแต่ถ้าราดแล้วมีน้ำมันก็จะช่วย
แม่เล็กได้ยินใช่ไหมที่เชฟบอกนะ
เขาไม่ได้บอกเขาวิเคราะห์
เขาได้ยินที่เชฟวิเคราะห์ใช่ไหม
พ่อครัวแม่ครัวตัวท็อปต่างลงประลองในศึกชิงชัยรังสรรค์อาหารหลากหลายวัตถุดิบมากมายเชิญมาชิมกันเปิดครัวจุดไฟตั้งเตารสชาติสุดว้าวอร่อยปังๆเพื่อชิงเมนูสุดดังในแมตช์แข่งขันศึกเชฟสะท้านทุ่ง